ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมจะพาพี่น้องเรามาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของเลขลาวพัฒนาครับผมครับหลังจากที่หวยลาวพัฒนาครับได้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเมื่อคืนครับผมสองทุ่มครึ่งโดยประมาณครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งครับผมว่าครับจะมีสำนักไหนบ้างเนาะครับเนาะที่เข้าสำนักไหนบ้างที่หลุดครับผมเพื่อพี่น้องจะได้ติดตามจะได้ครับผม วิเคราะห์ตัวเลขแนวทางของแต่ละสำนักสำนักใดขาดเนาะพี่น้องครับเพราะว่าตัวเลขแนวทางบางครั้งครับผมครับแต่ละสำนักจะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกัน ถ้าพี่น้องจับมาประกบกันได้ครับผมครับโชคปราบโชคมานครับจะเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี ของบ่าวแหลมทุกคนทุกคนครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมครับได้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเลขที่ออก สี่ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เลขล่างสองศูนย์ครับผมครับสำหรับเลขต้องครับเนาะตัวเลขแนวทางถือว่าออกได้งามครับพี่น้องครับศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ครับเป็นอย่างที่ ติดหูคุ้นชินกับเฮานะครับเนาะเพราะว่าครับเฮาจะ รู้สึกคำว่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่เป็นอย่างที่ครับผมครับแต่ที่สำคัญนะครับเนาะโดดเด่นไปมากกว่าศูนย์ศูนย์เจ็ดคือสองศูนย์ครับพี่น้องครับถามว่าสองศูนย์โดดเด่นจังไหนนะครับเนาะ บ่าวแหลมมักจะบอกพี่น้องครับผม เอฟ ซี หมู่บ้านนี่ว่าระมัดระวังกันเด้อครับผมสำหรับเลขนะครับเนาะครับของวันที่ยี่สิบครับผมครับ เป็นเลขที่ถือว่ามีโอกาสครับที่จะออกนะครับเนาะครับไม่ดีครับพี่น้องตรงๆเลยผู้ใดเบิ่งคลิปบ่าวแหลมครับผมตั้งแต่ต้นจนจบแต่ละคลิปนะครับเนาะครับจะมีครับผมตัวเลขแนวทางบ่าวแหลมก็จะเว้าถึงวันที่ยี่สิบครับเป็นอย่างที่ บางครั้งก็เหมือนกับเตือนกันว่าระมัดระวังกันไว้นะครับเนาะเพราะเป็นตัวที่มักอยู่แล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้ครับมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องว่าจะมีสำนักใดบ้างครับผมเข้าสำนักใดบ้างหลุดนะครับเนาะ ครับ เบิ่งกันชัดๆจังตรงนี้เลยพี่น้อง ครับสำหรับครับผมตัวเลขแนวทางครับผมของบ่าวแหลมครับพี่น้องครับบ่าวแหลมพารวยนี่ชุดเต็มครับพี่น้องนี่คือชุดเต็มครับผมครับตัวเลขที่ให้มาครับผมก็จะมีนะพี่น้องครับสองศูนย์เป็นตัวเด่นครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เบิ่งคลิปนี้พี่น้องกะโชคหมานแน่นอนเพราะว่าเป็นตัวตรงๆที่ต้องยิบไปพิจารณาเพราะว่าเลขวิ่งมีสองกับสี่ครับผมสี่หลุดไปเนาะพี่น้องครับผมแต่บ่าวแหลมนี่ครับจะเน้นสี่ครับผมเพราะว่าในสูตรหลักเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าเป็นหยังคือเน้นเนาะครับเนาะครับ แต่ว่าสองมาครับพี่น้อง ครับสองมาครับเพราะสองมาครับผมครับเข้าที่สองศูนย์นะครับเนาะตรงๆเลยครับผมครับดีใจครับน้ำพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะมาเบิ่งครับผมครับนี่ครับสาเหตุที่ต้องเน้นสี่นะครับเนาะครับผมเพราะว่า เลขสี่นี่พี่น้องครับเด่นสุดๆเลยครับผมสี่เก้านี่ยังเด่นครับสี่ศูนย์ก็เด่นครับผมซึ่งสองศูนย์นี่เป็น มีสองสูตรคือกันก็คือสูตรที่หนึ่ง สองศูนย์สูตรที่ที่จับประจำสองศูนย์ครับเต็มๆเลยพี่น้องครับอ่ะก็ดีใจนะครับเนาะกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ ครับผมครับนี่คือครับผม โค้งสุดท้ายครับบ่าวแหลมพารวยนะครับเนาะได้แจ้งพี่น้อง เอฟ ซี เอาไว้ตั้งแต่อัดคลิปแรกๆก็บอกว่าขอให้พี่น้องครับผมรอเบิ่งนะครับเนาะตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาครับผมโค้งสุดท้ายครับบ่อยากให้พลาดกันนะครับเนาะครับเลขซี่ที่วิ่งมาเมื่อคืนนี่ก็หลุดไปครับพี่น้องบ่เข้าตัวเด่นก็หลุดครับผมหลุดกันหมดเลยครับผมตัวที่เข้าคือครับผม สองศูนย์เต็มๆเลยครับดีใจครับผมดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี กันเนาะครับเนาะครับ ดีใจครับผมมีความสุขอีหลีครับพี่น้องเมื่อคืนเพราะว่าเบ้าแหลมเห็นครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามครับผมรับชมคลิปตั้งที่ปล่อยออกไปเวลานิดเดียวนะครับเนาะแต่พี่น้องให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับสำหรับเบ้าแหลมถือว่ามากมายครับพี่น้องครับดีใจอยากให้พี่น้องโชคหมานกันแบบนี้ทุกครั้งที่มีการปล่อยคลิปออกไปครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับสำหรับครับผมวิเคราะห์ตัวเลขแนวทางครับผมจากเลขวิ่งนะครับเนาะครับก็ได้มากก็คือเลขศูนย์ได้มากคือเลขเจ็ดเด่นๆครับพี่น้องครับ แต่เมื่อวานนี่ถ้าประกบกันหมดทุกตัวเนาะครับเนาะจะมีครับผม ศูนย์สองจะบ่เป็นสองศูนย์เพราะว่าเจ้าตัวเด่นไปประกบตัวรองครับผมครับแต่ว่าจับเฉพาะครับผมเฉพาะคู่ที่ครับผมถือว่าเด่นครับผมครับ ถือว่าเด่นตั้งแต่ปานนั้นเนาะพี่น้องครับก็บ่ได้จับหมดถ้าจับหมดจะมี เจ็ดศูนย์ ครับผมถ้าจับหมดจะมีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะซึ่งเป็นตัวที่เด่นอยู่ในนี่พี่น้องลองสังเกตเบิ่งเด้อครับผม ครับแต่ว่าเมื่อวานโทษหลายๆครับผมขอประทานอภัยบ่ได้สังเกตอีหลีเพิ่งมาเห็นครับผมครับอันนี้ก็ศูนย์เจ็ดครับผมอันนี้ก็เจ็ดศูนย์ มีคู่เดียวที่เด่นป๊าดอ่ะคลิปนี้งวดนี้จะเฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะครับบ่าวแหลมจะลองครับผมเบิ่งว่าจะมีตัวเด่นมาชนกันแบบนี้บ่ครับแล้วก็ฟันตัวเดียวเลยเน้นๆเลยศูนย์เจ็ดเลยครับผมครับเดี๋ยวจะเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้องอ่ะวันนี้ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับเนาะครับสังเกตบ่ได้สังเกตขนาดนั้นครับพี่น้องซึ่งคลิปนี้ตอนอัดออกไปเป็นอหยังที่รีบร้อนขนาดเพราะว่าเนื่องด้วยเวลาเฮาจำกัดเนาะพี่น้องครับก็เลยฟ้าวคักอีหลีครับอ่ะ ถือว่าครับผมได้ความรู้เพิ่มขึ้นมาอีกเนาะครับเนาะ ครับสำหรับครับผมแนวทางครับผม ลาวพัฒนาครับของท่านอาจารย์เซียนพิมายครับผมบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดวิ่งรูดศูนย์เมื่อคืนนี่ครับผมครับ ได้สองเด้งเลยครับผมเพราะว่าศูนย์นี่ติดบนติดล่างได้สองเด้งถือว่าโชคมานขนาดเฉพาะเลขวิ่งนี่ก็ครับผม ได้คักแล้วครับพี่น้องถึงจับคู่จะหลุดไปนะครับเนาะ บ่ได้ บ่ได้มีความรู้สึกหยังเลยพี่น้องเพราะว่าคนส่วนใหญ่ครับผมวิธีที่แรกที่เฮาเขามาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมสำหรับ นักเสี่ยงโชคนะครับเนาะครับเพิ่นจะพิจารณาเลขวิ่งเลขหลุดกันก่อนครับผมจัดเลยครับศูนย์กับสองนี่ถือว่า สามเด้งเลยพี่น้องเมื่อวานนี่ครับผมดีใจครับผมครับนี่ถือว่าเต็มเต็มเลยพี่น้องครับมาแบบอูฟูเลยแหละครับ อ่ะ ก็อย่าลืมครับพี่น้องฝากติดตามนะครับเนาะครับกับทนายจารย์ครับผมครับเซียนพิมายครับพี่น้องพี่น้องต้องสังเกตนะครับความโดดเด่นของอาจารย์ครับผมจะแตกต่างจากคนอื่น ท่านอื่นๆเนาะครับเนาะก็จะมีสลับ กันไปมาแต่ว่าของท่านอาจารย์เซียนพิมายครับสำหรับเลขวิ่งครับบ่าวแหลมครับผมครับต้องขออนุญาตยกโป้ให้เลยเพราะว่าครับ อาจารย์จะเก่งในเรื่องของเลขวิ่งนี่ลีครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับทุกๆงวดเลยงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งอาจารย์ก็เข้าครับผมครับงวดที่ผ่านมาครับผม อ่ะ คอยติดตามเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาปู่โคราชครับผมครับปู่ให้เลขวิ่งมาครับเมื่อวานย้ำนักย้ำหนาครับเลขวิ่งปู่ห้ามพลาดเด้อพี่น้องครับผมเจ็ดก็มาครับพี่น้องเลขบนออกศูนย์เจ็ด ศูนย์ก็มาครับผมเลขบนออกศูนย์เจ็ดเลขล่างออกสองศูนย์ครับผมเต็มเต็มเลยพี่น้องเบิ่งเอาดูบัดนี้ครับผมเป็นยังไงกันบ้างเจ็ดศูนย์ครับพี่น้องเจ็ดศูนย์เต็มเต็มเลยครับผมเลขบนครับผมบนเป็นบนครับผมศูนย์สองล่างเป็นล่างครับพี่น้องครับตัวกลับงวดนี้ครับผมโอ้ยขนลุกครับพี่น้องครับเห็นตัวเลขแนวทางปู ดีใจน้ำ เอฟ ซี ครับผมผู้เป็นแฟนคลับของครับผมปู่โคราชครับผมครับงวดนี้ครับจะเฝ้านะครับเนาะครับที่ ไปหาปู่ครับมือนี้ครับหลังจากปล่อยคลิปแล้ว ให้ปู่คำนวณตัวเลขแนวทางให้ครับผมเพื่อที่จะได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับกันเร็วๆครับผมครับพี่น้องก็จะบ่ต่างกับบ่าวแหลมหรอกครับผมเพราะว่าครับเห็นตัวเลขแนวทางแบบนี้ก็ใจร้อนอยากเห็นเนาะครับเนาะอ่ะฝากกันเอาไว้ครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยน้ำเด้อพี่น้องครับขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมาเนาะครับเนาะ ครับสำหรับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดครับผมครับของปู่ศูนย์เจ็ดครับพี่น้องห้ากับหกครับผมหลุดไปนะครับเลขวิ่งครับสำหรับตัวเลขจับคู่ครับผมครับ เข้าตัวร่องครับพี่น้องเจ็ดศูนย์ตรงๆเลยครับผมให้ล่างขึ้นบนครับพี่น้องครับถือว่าเนาะครับเนาะครับบ่ธรรมดาคือกันนี่ก็เลยครับ หลวงปู่ครับผมอ่ะ ฝากติดตามกันไว้ด้วยพี่น้องครับมีเขาไม่หลุดเนาะครับเนาะแต่ว่าสถิติปู่ศูนย์เจ็ดจะเข้าหลายก็หลุดเด้อพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งกันครับผมสำหรับพ่อแต้มครับผมลาวพัฒนาพ่อแต้มครับ วิ่งมาที่ห้าครับผมห้ากับศูนย์นะครับเนาะครับห้าหลุดไปครับพี่น้องศูนย์เข้าเต็มๆเลยพี่น้องได้สองเด้งครับผมบ่ธรรมดากันเนาะครับเนาะนี่แหละพี่น้องครับหัวใจหลักของครับผมตัวเลขแนวทางครับผมคือเลขวิ่งครับพี่น้องบ่าวแหลมย้ำนักย้ำหนาพ่อแต้มเก่งอีหลีในเรื่องของเลขวิ่งสูตรนี้เก่งครับเวลาหลุดหลุดเบิดเวลาเขาเขาเกือบเบิดคือกันครับพี่น้องครับอย่าลืมครับกดติดตามไว้อย่าพลาดครับผมครับฝาก ติดตามฝากครับผมรับชมน้ำครับสำหรับของพ่อแต้มครับพ่อแต้มพารวยครับพี่น้องไปเบิ่งไปติดตามกันเอาไว้เนาะครับเนาะสำนักใหญ่ๆเฮาจะบ่ได้พลาดครับบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนารัฐบาลไทยมีหมดครับพี่น้องครับอ่ะฝากติดตามกันเอาไว้ครับสำหรับตัวเลขจับคู่ครับผมกะ ครับ แถวบ้านเฮาสิเอิ้นว่าสุยเนาะพี่น้องเนาะครับผมครับสุยไปครับบ่เป็นหยังครับผมครับมาคอยติดตามเฉพาะเลขวิ่งนี่ก็โอ้ยสายวิ่งสายหลุดห้าแล้วครับพี่น้องเอ้ยครับผมมึงดูครับ โอ้โอ้โอ้เขาคักอีหลีศูนย์นี่มันสองเด้งไหมพี่น้องครับทั้งบนทั้งล่าง อ่ะลาวพัฒนาครับผมเซียนหนองคายครับพี่น้องครับสำหรับท่านอาจารย์เซียนหนองคายมาที่สี่กับห้านะครับเนาะเด่นห้ารองสี่ครับผมเลขหลุดไปหมดทุกตัวเลยครับพี่น้องครับสำหรับเลขวิ่งครับผมครับสำหรับเลขครับผมครับตัวประกบเข้าที่เลขศูนย์นะครับเนาะครับ กะงวดนี้ท่านอาจารย์หลุดไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนติดตามเบิ่งกันเด้อพี่น้องครับในงวดนี้เนาะครับเนาะมีตัวเลขแนวทางตัวใดครับผมพี่น้องจะบ่ได้พลาดอ่ามาเบิ่งครับผมสำหรับท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผมเก้ากับเจ็ดครับเด่นเก้าหลุดไปครับพี่น้องเข้าที่เจ็ดเต็มๆเลยเนาะครับเนาะครับเลขบนออกศูนย์เจ็ดครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมจับคู่ครับงวดนี้ท่านอาจารย์หลุดไปครับกับบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะครับมีเขามีหลุดครับผมสลับกันอยู่ครับเลขวิ่งเก่งอีหลีครับพี่น้องสายวิ่งสายหลุดบ่ควรพลาดกันครับผมสายหลุดก็ได้ห้าสายวิ่งก็ได้ห้าครับดีใจครับพี่น้องนำพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมของพ่อแหลกคนนอนนาครับผมนี่แหละสิ่งที่ย้ำนักย้ำหนาครับผมเป็นยังไงครับพี่น้องหกกับเจ็ดครับผมเข้าที่เจ็ดเต็มเต็มครับพี่น้องศูนย์เจ็ดบนครับผมครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะจับคู่ครับผมตรงๆกันเลยพี่น้องครับเจ็ดศูนย์ครับผม โอ้ยเลขออกศูนย์เจ็ดครับผมโอ้ยสุดยอดดีว่างันม่วนเว้าผิดบ่เนาะของปูนี่เนาะ <laughs> คันเว้าผิดก็ขอกราบประทานอภัยเด้อพี่น้องครับมีผิดพลาดนะครับเนาะตัวเลขแนวทางโอ้ผิดอีหลี <laughs> ครับผมนึกว่าออกศูนย์เจ็ดศูนย์ครับผมเบิ่งไปเบิ่งมาก็ได้อ่ะ บ่ว่ากันครับพี่น้องครับให้ให้อภัยกันดีที่สุดครับผมครับ ครับสำหรับครับผมครับตัวเลขพอแลครับผมอย่าลืมติดตามกันเอาไว้จะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะครับเด็ดดีๆครับพี่น้องให้เพียงหกคู่หกหางเลขวิ่งนี่บ่พลาดครับพี่น้องอย่าลืมครับผมอย่าลืมครับเลขวิ่งพอแหล่นี่ห้ามทิ้งเลยแหละนี่แหละพี่น้องครับพี่น้องลองสังเกตเบิ่ง เมื่อกี้นี่เลขของท่านอาจารย์เซียนพิมายเก่งเลขวิ่งมันบ่ครับ เพิ่นมีมาสองกับศูนย์ครับ เลขวิ่งพอแหล่เก่งเลขวิ่งมีมาหกกับเจ็ดครับเอามาจับใส่กันครับพี่น้องเข้าศูนย์เจ็ดเต็มๆเลยครับผมครับนี่แหละคือเทคนิคนะครับเนาะในการครับผมเบิ่งตัวเลขแนวทางหาตัวเด็ดตัวดีอ่ะครับตัวเลขแนวทางพอใจดีครับผมหกกับเก้าหลุดไปครับพี่น้องงวดนี้นะครับเนาะครับอย่าลืมครับผมมาติดตามนะครับเนาะเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมพอใจดีค่ะคือสำนักอื่นๆมีเขาไม่หลุดครับพี่น้อง ครับผมเนี่ยครับ เป็นยังไงพี่น้องเบิ่งแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงโอ้ยบ่าวแหลม โตโตโตมื้อเช้านี่จนบอกเพิ่นว่า เดี๋ยวจะขออัดคลิปพ่อวิชัยลงในมื้อนี้เลยครับ ใจร้อนครับผมเป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เลขวิ่งเลขรูดครับพี่น้องเขาเต็มๆเลยครับผมสำหรับพ่อวิชัยเงินล้านเนาะครับเนาะโอ้พ่อวิชัยล้านแตก <laughs> มันก็สิได้อีหลีล่ะคันเขาปานนี้เนาะพี่น้องครับดีใจครับผมน้ำพี่น้อง เอฟ ซี ครับอ่ะขอให้โชคให้หมานปังๆกัน ครับสำหรับเลขจับคู่ครับพี่น้องโอ้ยตรงๆเลยพี่น้อง หาใส่ได้อีกเนาะครับเนาะเลขสองคู่สองหางครับผมเข้าขนาดนี้ สุดยอดครับพี่น้องอ้าว อย่าลืมนะพี่น้องเขามาแล้วท่านใดยังบ่ทันได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยอยากโชคอยากหมานอยากปังอยากแตกแบบนี้ครับพี่น้องกดเอาไว้ครับผมครับที่สำคัญนะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อครับผม การแจ้งเตือนนะครับเนาะจะบ่ได้พลาดครับพี่น้องทันเวลาอ่ะมาเบิ่งกันครับผมกับอาจารย์ทวีครับอันนี้ก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทวีครับผมครับหกกับเจ็ดเด่นเจ็ดครับพี่น้อง อาจารย์เด่นเจ็ดเข้าที่ศูนย์เจ็ดครับผมครับตัวเลขจับคู่เด่นมาให้อีกครับผมเข้าที่เจ็ดศูนย์นะครับเนาะตัวกลับครับพี่น้องครับเหยียบเสมอล่ะเหยียบมันเข่าบ่ล่ะครับผม เหยียบมันอาจารย์เอามาเนาะครับเนาะ เอามาประกบหาศูนย์เข่าสามตัวโตดเลยแหละพี่น้องครับผม ครับฝากติดตามกันเอาไว้ครับผมพี่น้องครับ อาจารย์บ่ธรรมดาครับตัวเลขแนวทางส่งมาให้แล้วครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทวีตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับพี่น้องรอติดตามเบิ่งด้วยครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์เอกนะครับเนาะครับอาจารย์เอกให้มาที่แปดกับเก้าครับหลุดไปนะครับเนาะครับสองเก้าหนึ่งแปดครับผมอันนี้ก็ครับผมสองแปดครับตัวเลขอาจารย์หลุดไปครับวันนี้อย่าลืมครับฝากติดตามกันเอาไว้ครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดครับผมครับสำหรับครับผมของเจลังกาฬสินธุ์ครับผมเลขมาสามครับแปดสามห้าสี่นะครับเนาะครับหลุดปึ๊ดเลยเด่นครับผมเด่นของเพิ่นมานี่ครับผมครับสำหรับตัวเลขครับผมงวดนี้หลุดไปครับฝากติดตามครับเบิ่งครับผมในงวดต่อไปอ่ะหมดกันแล้วนะครับเนาะครับ อย่าลืมครับพี่น้องครับ บางครั้งแนวทางนะครับเนาะบ่าวแหลมบ่สามารถลงให้ครูบาอาจารย์ได้หมดแต่บ่าวแหลมจะนำมาสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นตัวเลขเห็นแนวทางของแต่ละสำนักสำนักที่อาจารย์เพิ่นส่งมาให้เพราะว่า หลายครับผมถือว่าหลายสำนักเลยแหละครับผมครับบ่น้อยครับบางครั้งก็ลงให้บ่หมดครับผมเนื่องโดยเวลาเนาะครับเนาะมันสั่นมันจ่อหลายครับผมอ่ะฝากพี่น้องครับผมอย่าลืมเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์กลับมากับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดโชคท่านใดหมานบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะครับสำหรับท่านใดที่พลาดไปอย่าลืมครับผมกดติดตามไว้งวดหน้ามาตามกันต่อครับผมขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนที่ติดตามที่รับชมในขณะนี้ครับขอให้พี่น้องมีความสุขครับผมขอให้ครับผมอย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับเนาะครับให้ปังๆท่านใดที่ต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงฝาก add ไลน์เข้ามาครับพี่น้อง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด แตกสนั่น หวั่นไหวครับผม ครับ เถิดเทิงเลยแหละอยู่ในห้องเดี๋ยวนี้ครับพี่น้องครับฮือฮาคึกคักครับให้กว่างานทุ่งพี่น้องครับ อ้าวเป็นจังใดก็ฝากกันเอาไว้ครับผมสำหรับ หวยหุ้นครับพี่น้องแอดเข้ามาเลยครับผมห้องหวยหุ้นครับผมฮานอยครับผมครับหวยต่างๆครับมีลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ลุ้นได้เฮกันอยู่ทุกมือเบิดมือพร้อมพี่น้องครับจะหยุดเฉพาะวันหยุดนะครับตะเลิกวันอย่างที่จะแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี อีกครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม